ตัวเล็กอย่าจะกระจี้ใหม่ค่ะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it.
จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ จัดไปชุดใหญ่ไปกับพริบ
ยังไงคืนนี้ต้องถอดจับเธอถอดชุดในก่อนไม่วงไม่ไหวยังไงต้องถอด
ถ้ากูไม่เมากูก็ไม่กล้า
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work.
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก สกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับอามาโยกมาโยก
ยกคาลาเล ยกคาลาเล
ระดับโกอะถ้าไม่โอก็โนใส่ใจ
ดีเจ ว่าไงสายน้อง
ลงมาคมแล้วแพ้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 
เสียงแม่งดังตับตับเลย
แพ้แพ้แพ้